เพราะผมคือเนิน เพิ่มเติมคือกากโคตรๆ มารีวิวหุ่นยนต์ตัวแรกนะครับ นี่ครับหุ่นยนต์เป็นผีเสื้อนะครับ หุ่นยนต์ตัวแรกนะครับ ก็โหดนะครับ ให้คาฟูให้โคกดูนะครับ ก็ชนะไปแล้วตัวที่สองไปดูกันเลยครับ มาต่อเลยครับ ตัวนี้ เนี่ยดูครับเนี่ยดู หุ่นยนต์เนี่ย นี่ครับหุ่นยนต์ ผมมีหุ่นยนต์2ตัวนะครับ รหัสนี้ผมจะขายให้นะครับ120โอเคหุ่นยนต์มี2ตัว ยานก็หุ่นโหดอยู่120นะครับ ถ้ากาฟูกับไมโครอยากซื้อต่อก็ซื้อต่อได้ครับ แป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว ผมเป็นหุ่นยนต์แล้วไง รอนะครับ สู้บอยให้ชนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ